พรหมจรรย์น้องนางแอบอ้างว่าเป็นพี่ เรื่องราวความเสียวซ่านที่แผ่ไพศาลเมื่อชายหนุ่มได้ลิ้มลองรสสวาทกับแฟนสาวสุดเร่าร้อนแต่เรื่องมันดันกลายเป็นรักสามเศร้าเราสามคน เมื่อน้องสาวฝาแฝดของเธอก้าวเข้ามาในสมรภูมิ รักแม้หน้าตาจะเหมือนกัน แต่นิสัยกลับต่างกันสุดขั้ว คนหนึ่งร่านร้อนดังไฟ อีกคนกลับสงวนท่าทีดุจน้ำแข็ง แต่ใครจะรู้ว่าภายใต้ความเงียบขรึมนั้นซ่อนความกระหายที่รอวันปะทุ เมื่อชายหนุ่มเริ่มหยอดคำหวานสลับกับเกมยั่วเย้าทางสายตา เขาจะเลือกสานต่อความสัมพันธ์กับแฟนสาวหรือจะลองเปลี่ยนรสชาติไปลิ้มลองของใหม่ที่เหมือนจะไร้เดียงสา แต่แฝงไปด้วยความท้าทายค่ำคืนแห่งความลับ และความใคร่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นและบทสรุปนี้ จะทำให้คุณเสียวจนลืมหายใจเมื่อน้องมีแสนเรียบร้อยกลับกลายเป็นนางแมวยั่วสวัสดที่พร้อมจะขย่ำคุณทั้งในห้องนอนที่พี่สาวหลับไหลไม่รู้เรื่อง เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความสัมพันธ์ ต้องห้ามที่โคตรจะเสียวซ่านจนคุณต้องร้องขอชีวิต อยากดูต่อรหัสอยู่ใต้คอมเมนต์ ดูจบแล้วอย่าลืมล้างไม้ล้างมือแล้วกดซับให้ลุงด้วย